ฮะ อยู่ในนั้นน่ะ
กลาง แจ่มพูด
แถวนั้นแหละ
กลางไหน
เที่ยงที่ วินกับเอสอาจจะต้องนั่งข้างหลัง
บอก
ได้ค่ะ
บอกแถวสองพี่
เอาดี ไม่หลับ
กล้องอยู่ไหนคะอยู่นี่เหรอคะ
85ระหว่าง
ครับอ๋ออยู่ข้างหลังครับ
85นะนั่งแถวสอง
เอากล้องไว้ตรงนี้ตัวหนึ่ง
อ๋อแล้ว
หรือพี่แม็ก
พี่ออฟโดนอะไร
ให้ทุกคนเข้าที่
เอาเป็นไรอ่ะ
ไปเตะบอลมาแล้วโดนสไลด์ตัดขา
โยกไปโดนอะไรมาคะโยก เอาใหม่สิโยกไปทำอะไรมานะ
เตะบอลนะ
โยกเธอจะเตะบอลไม่ได้มันไม่ใช่หน้าที่ของเธอ มันไม่ใช่กีฬาที่เธอต้องเล่น เธอต้องเล่น
ต้องไปลีลา
เธอต้องเล่นลีลาดไม่งั้นก็ไอซ์สเกต ฉันจะไม่ยอม
ต้องบิน
ดูค่ะทุกคนค่ะโยก
ต้องบินนะ
จริงไหม ลองปลอมดูไหม ลองปลอมจะเหมือนไหม ไม่มันจะเหมือนไหมลองปลอมอ่ะ งั้นต่อสาย เธอลองต่อสายดูก่อนเขาไปกันหมดแล้วนะ อ่ะเธอลองต่อสายสิหยุดหยุดหยุดเอาสายไว้ก่อนนิว พี่นิว
หนูเอาไว้หลังรถก็ได้ลูก
พี่เบสให้เขาต่อสายก่อนไหมลองโยกรถดูไหม ลองโยกรถดูไหม โยกรถดู
จะไม่วิ่ง
เขาอยากโยกรถใช่
เอ้ย
ถูกแล้วไปทะลุย
ไปค่ะทุกคน
เอ้ยถูกแล้ว
โยกโยก
คุณแม่ค่ะ
ไอ้ไม่เป็น
เดี๋ยวไลฟ์ก็พี่เอสู้
อะไรก็ไม่ได้นะฮะสู้ไม่ได้คริสติน่า เนี่ยคือรถขนหมูดีๆนี่เอง
อันนี้ ไม่ได้ค่ะออกมา อันนี้แอนไม่อะไรหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
เอาออกมา
แต่เรากลับกล้อง
อย่าไม่ได้ เขาจะเห็นความสวยงามปาร์ตี้ค่ะ
เอาแค่นี้
ใช่ที่ปาร์ตี้มีคนบอกว่า
ไอ้พี่กะจี แล้วก็นอนไป
ทำไมอ่ะพิงเขา product อะไรอ่ะ
นั่งไม่ได้เดี๋ยวไม่มีแบบ
ไปแล้วจะเอาไหมฮะจะได้ให้เขากลับมา
ให้มาไหมครับทำไมไปเร็วจังเลย
ไปแล้ว
เขาขึ้นรถไปเลยเหรอ
เอาลากไปด้วย
เราก็ดูจากกล้องตัวนี้ก็ได้นี่
แล้วใช้กี่กล้องฮะ
กล้องเดียวค่ะ
กล้องเดียวกล้องเดียว
โยกโยก
ไม่วิ่งกล้องเดียวได้ สวัสดีจ้ะพี่พล ไม่ได้เจอนานเลย
พี่อ๋อไม่มึงต้องยกขึ้นดิ
ซบกันสิ
ออฟซอฟ
จองซีซบสิ
พี่หูฟังว่าพี่ชีวิน ต้องฟังเพลง
ใช่ฟังเพลงได้
เล่นได้ปะแต่บีมไม่มีหูฟังครับ
ทำไมบีไม่เอามาครับบีเป็นนักดนตรี
หูฟังอยู่ในกระเป๋าอ่ะ
ยืม
สองกล้องรถไม่วิ่ง
ได้ค่ะ ยืมหูฟังให้บีมหน่อยจ้า
ยืมหูฟังให้บีมหน่อยจ้า ยืมหูฟังให้บีมหน่อย
เอาจ้าเอามอนิเตอร์กลับมาใช่ไหมครับเอามอนิเตอร์กลับมาเลยครับ ขอโทษทีได้ไหมฝั่งนี้ก็ได้นะ พี่เบนซ์ หามอนิเตอร์ให้เอ้ยไปหามอนิเตอร์ให้หาหูฟังให้บีมหน่อยค่ะ
ได้
บีมอยากฟังเพลง
มีค่ะหนูมีค่ะ
อ่ะข้างหลังพี่ติดบ้านให้หน่อย
นี่เป็นคนขับรถเองครับ
ได้
วางไว้ตัวไหม
คนขับรถต้องไม่สวยขนาดนี้เลย
อะไรนะคะ
ต้องไม่สวยขนาดนี้คนขับรถ
คือเป็น
ใจเย็นๆครับผม
มีไหม
บีมลูกอยู่ไหนอะ บีม
แม่ เขาเก็บมอนิเตอร์เก็บเก้าอี้หมดแล้ว
เนี่ยค่ะเขากำลังมาใหม่ค่ะเขากำลังกลับมาแล้ว เขากำลังจะด่าเราแล้ว
เนี่ยวันนี้เราว่าง
ให้การเก้าอี้นั่งด้วยใช่ปะ
อันเนี้ยปีนี้เราว่างใช่ไหม
เราเอาเก้าอี้แถวเนี้ยนั่งเก้าอี้สีขาว
เราว่างปะมาโยกรถกันดีกว่า
ดูนี่ค่ะดูนี่ค่ะ
โยกโยก
ชีสามารถยืนในรถตู้ได้แบบไม่ต้องก้ม
เอเป็น25เลย
แบบไม่ต้องย่อ เป็นความสามารถพิเศษ
แหดคู่ว่าเราแหดปะ
อาบุมอยากคุย อย่าให้นางคุย
ถามคอสตูม
แอนดี้
แอนดี้แอนดี้แอนดี้
พี่วนาครับ
อ้าวที่ไหนอยู่ไหน
ครับ
พี่อะไรนะ
ได้ได้เหรอขึ้นได้เหรอ
แอนดี้ผีน่ารัก
แล้วได้ ที่เราน่ะฮะเนี่ยมึงก็นั่งไม่ดี
แต่
ครับอันนี้ 6.1 ไหม
6.1 ครับใช่
เรามอนิเตอร์เรามาไหมฮะ
มาแล้วครับ
เราต้องขออภัยด้วย เล่นอะไรที่ไหนเขาเรียกอะไร โรนเหรอ ไหนลองเล่นสิ เล่นให้มันหมุน
ให้เบนซ์ด้วยโอ้โห
ไปขึ้นไปค่ะ ขึ้นรถ
เวลาทำ
นี่ก็แย่ขึ้นไปนะเบนซ์เป็นอีก
อ่ะพี่นิวจัดเสร็จยัง
รออบเตยค่ะ
พี่ชีวินครับ พี่วอน้ำครับ ไม่เป็นไรแล้ว
กล้องอยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงนี้เหรอ
อาจจะมีตัวนึงพี่แล้วก็
แล้วก็ตรงนี้
พี่น้อง พี่น้อง
มองบนทำไม
ใครอ่ะพี่
ห้ามมองบน เจอ ลำมากเลยฟิว
พี่อาร์ตไม่มีหรอ
ลำมากนี่
พี่เดี๋ยวผมนั่งตรงนี้มันนั่งได้
โอ้
ฟองนี่
เขาเอากระเป๋าผมไปแล้วไว้นี่นะได้เลย ไม่รู้อ่ะ เขาอยากเอาแดนอ๋อนี่นอน แล้วไป
พูดไม่เหรอนอนเดียวไหมเหรอ
แบบเป็นอะไรก็ได้เป็นตัดไม้มาแล้วก็มาแบบ
หาคนขย่มรถด้วยค่ะทีมขย่มรถ
ได้สิคะพี่แอนดี้
ทีมขย่มรถ 2017 เธอนิวขย่มไป
ขอเพลงที่มีงู
เดี๋ยวซ้อมมาแรกให้ดูนะเธอ พี่เบนซ์ซ้อมคิวแรกให้ดูนะฮะกล้องเสร็จ
รออมเต้ยป๊า ไม่รู้
เนี่ยเราว่า
เราไปดึงเก้าอี้กันมาเถอะทุกคน มี2ตัวเนาะ
เดี๋ยวไปหามาให้
นี่ไงเก้าอี้นี่ไงนี่ไงวอนัสนู่น เก้าอี้ไม้ไผ่ ดีค่ะ เขาคือใคร ทำไมดู ชิลจริงๆเล่าสิคุณเป็นใคร ทำไมคุณนิสัยไม่ดีไปนัดแชทกับเขา
ฮะ เติ้ลเหรอ
ใช่
เราเหงา
เราเหงาเราสามคนไปเหงาไปขึ้นรถไป
ชุดนี้เหมือนมาก
นี่ดีมากเด้อชุดนี้
มากสวัสดีครับพี่แอนดี้
อ้าว
คนละเบอร์กัน
เบอร์ไหนฮะ
เบอร์
หรือว่า
เบอร์เย่เบเยอร์
ขึ้นไปเลยฮะ
เร็วเขารอรูปให้หน่อยเร็วแอดมินเพจค่ะ
ถ่ายรูปให้หน่อย
เดี๋ยวค่อยถ่าย
ขึ้นไปขึ้นไป
ไม่ขอถ่ายรูปรูปนึงได้
ถ่ายให้นางก่อน จะได้ทำงานทำการสักที ขึ้นรถได้แล้วฮะ น้องบรูคของเรา ไม่มีแว่นดำเหรอจ๊ะน้องบรูค ไรอีกแล้วโอ้ยระวังรถชนลูก มีคนถามหาน้องบุ๊ค น้องบุ๊คปลอดภัยดีค่ะ น้องบุ๊ค จะรับประทานยาลดความอ้วน
ไม่กล้วยแม่บอกแล้วไม่กล้วย พี่แอนดี้มีต้นอะไร
ต้นกล้วย
ต้นกล้วย2018
เอาจริง
ใช่
มั่วแล้วมั่วอีกแล้ว
ต้นกล้วย
เอากระเป๋าให้นางสิ
ต้นกล้วยป่า
ต้นกล้วยป่า
สวยมากมองไม่เห็นอะไรเลย
จะไม่ได้เปิดภาพ
มาครบพี่
เพื่อการเขย่า
แล้วก็ทีมอาร์ตวาดก้อนเมฆด้วย
วาดก้อนเมฆข้างๆปาร์ตี้คนเดียว
คอมมิวสิกด้วย
ปาร์ตี้เขย่ารถ
ปาร์ตี้คนเดียวก็น่าจะอยู่คันหนึ่ง
คุณแม่ แอดมินเพจ
อ่ะเอากระเปียไปไลฟ์แข่งไป
เออเอาไปไลฟ์แข่ง
อย่าแย่งลูกค้ากันสินะ ห้ามแย่งลูกค้า
ไลฟ์เก่ง
รถดูเป็นรถขนหมู
อีดอกเหมือน MV
ลำล้อ
เหมือน
เป็นแบบสมัยเราไหม
อ่ะ พี่ออฟ พี่เนวโต๊ะพี่ออฟพี่นายจะต้องเอ็นต่ำลงไปทุกคนเอ็นเบาะสองแถวหน้าเอ็นเบาะ
เอ็นเบาะ
เพราะจะไม่เห็นแถวหลัง เอ็นให้เท่าโอมอ่ะเอ็นให้เท่าโอม ไหนเอ็น เต้ยเต้ย
พี่ฮากาลีล่า
เต้ยเต้ยเต้ยต้องกดหน้านะระวังหน้ามีเหนียงเด้อกดหน้าเออ
นี่อ่ะทำอยู่
ทำอะไร
ดูจอ
คนนั้นได้ทำงานเลยอ่ะ
อ่ะไหนไหนปรับเบาะปรับเบาะตรงนั้นไม่เห็นหน้าแฟน
ถ่ายอะไรตี 5แล้ว
ต้องเอาอะไรไปเสริมตูดเราไหมพวกแฟน
นอนหรือยัง
อ่ะออฟไนท์ออฟไนท์ไหลตัวเองลงมาอีกออฟไนท์ไหลตัวเองลงมา ไหลลงมา แล้วแถวหลังสูงขึ้น อ่ะ กะวินสูงขึ้นวินสูงขึ้น ไหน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 ต่ำลงมาอีกต่ำลงมาอีก เออ
รออีพีไปยัดข้างใน มาอยู่ของน้องมีตู้
ภาพชัดเวอร์ ชอบ เหมือนรถคนผลไม้อะกูว่า
อ่ะเอางี้ให้เต้ยอ่ะซบพีคโอมซบเต้ยต่อ
จริงๆเราควรเอาคริสติน่าขึ้นไปบนรถด้วยนะ
ใช่
คริสติน่าอยู่ใต้รถ
พี่พีคมือบังพี่เต้ยอะค่ะมือซ้ายเออเอาแบบนั้นพี่เต้ยต้องมาเออดีพี่โอมซบพี่เต้ยนะ
เป็นแบบเป็น feel แบบ feel รวมองค์รวม
ต้องไม่มาเป็นนี้เป็นเรือผีนะครับพีคกับเต้ยนะฮะ
ปาล์มคะฝั่งนี้สวยกว่า ปาล์มฝั่งนี้สวยกว่า
เฟส แคมเปญนี้มีชื่อว่ามึงจะถ่ายเสร็จไหม
หยกต้องพูดว่าอะไรนะ Let's go เลยนะ
ทุกคนถ่ายรูปอยู่ Let's go to the sea
โอเค
มึงมันตลกมาก ไม่คุยกับพี่นิวทุกคนถ่ายรูปอยู่ เลิศมาก อันนี้คือทำงานหรือมา
พี่นิวน่าจะด่าให้อยู่
ตำแหน่งไลฟ์
นี่คือกล้องใครอ่ะ
ตำแหน่งไลฟ์2017คือเรา
แต่เป็นกล้องภาพนิ่งเดี๋ยวจะทั้งกองเลยวันเนี้ย
ก็คือรถจะยังจอดอยู่ใช่ไหม
ใช่รถจะไม่มีการขยับ
ทีม
อาร์ตขยับ
น่าเกลียดมาก
ทีม
อีเต้จับน่าเกลียดมากมันรูดด้วยอ่ะ
เตยอย่ายุ่งกับหูกระจีของกู
เบาๆครับทำไมตาพลิกถลด พลิกไม่ตาถลดเลยลูก
ใช่ทีมอาร์ตประจำจุดต่างๆนะคะลูก ปิดประตูหน่อย
เปิดประตูหลังไหม
ให้ยินดีไปมุดๆอยู่ตามซอกเก้าอี้อ่ะ
ยินดีบอกว่าจะไปนอนใต้ท้องรถ
ปิดประตูหน่อยปิดประตู บีมเอาลงไปเอาวอลลงไปบีมเอาวอลลงไป
คือชอบม่านที่มีความเป็นสีชมพู
บูม
โอ้เอาตาออก
ใช่ มา ทีมอาร์ตประจำจุดให้หน่อยประจำจุดทีมอาร์ต
ทีมอาร์ตประจำจุด
ทีมอาร์ต
นั่งด้วยได้ไหมอ่ะ
ได้ อ่ะมาลูก หนึ่งระวังบูมเด้อบูม
ปิดม่านตรงหยกให้หน่อยพี่ออฟ พี่ออฟ พี่ออฟปิดม่านให้หน่อยมันเห็นรั่ว
ออฟปิดม่านให้หน่อยลูกปิดม่าน
ก็ไม่ได้ยิน
ปิดม่านข้างหน้า